มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งลดเยอะนะครับผม หมดปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้ หรือเติมแล้วรู้สึกไม่คุ้มค่า ติดต่อตามรูปที่แสดงหรือลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ รีบเติมแล้วก็มาตีบอสรุ่น Shiny ด้วยกันนะครับ เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะครับและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับผมทุกคนนะฮะวันนี้นะเป็น Raid Hour อีกแล้วนะครับผม Raid Hour คืออะไรย้ำแล้วกันนะฮะ Raid Hour คือกิจกรรมที่จัดขึ้นเกือบจะเป็นปกติแล้วนะครับผมทุกวันพุธตอนเย็นนะครับผมหกโมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับก็จะมีบอสห้ากะโหลกนะครับขึ้นเกิดเกือบทุกยิมนะครับผมก็ช่วงนี้มันเป็นเจ้าสามกระป๋องใช่ไหมแต่ว่าสัปดาห์นี้พิเศษครับเป็นเจ้า Registeel นะครับผมรอบหน้าก็จะเป็นเจ้าเรจิไอนะครับตามจอแล้วทุกคนนี้พูดไม่ทันนะ มาเลยครับผมเริ่มอย่างเร้าใจกันเลยนะครับก็เราตีกันสี่ตัวนะครับเหมือนเดิมนะผมก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ Shiny หรือเปล่านะอย่างที่บอกนะผมได้ไปแล้วด้วยนะฮะตัวนี้นะครับเลจินะฮะเจ้าเลจิสามตัวนี้ผมมีหมดแล้วนะครับผมเพิ่งโพสต์คลิปเอ่อ community ไปได้ไม่นานนะก็นั่นแหละทุกคนผมมาอัปเดตหลังจากกิจกรรมหน่อยแล้วกันนะครับผมคือผมไม่ได้ทิ้งตัวนะทุกคนอาจจะเห็นในตอนท้ายๆคลิปนะผมผมเก็บจิเวลแทบทุกตัวที่จับไว้เลยนะครับผมแล้วคือผมมา trade กับ ไอ ดี รองครับประมาณสองร้อยกว่าตัวทุกคนผมว่าน่าจะถึงสองร้อยสี่สิบอยู่นะคือไม่ได้นับขนาดนั้นครับแต่ว่าวันแรกอะเต็มร้อยตัววันที่สองเต็มร้อยตัวนะฮะวันที่สามก็ trade จนแบบ ไอ ดี รองไม่มีแล้วทุกคนน่าจะประมาณสองร้อยกว่าตัวครับผมถึงสองร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยนะได้ lucky ก็เยอะอยู่ทุกคนประมาณสิบสามตัวสิบสี่ตัวก็ถือว่าเยอะนะครับแต่ประเด็นคือไม่มีร้อยเลยเว้ยทั้งสอง ไอ ดี lucky ไม่ lucky คือไม่มีร้อยเลยคือแบบโคตรเซ็งเลยทุกคนคิดว่ายังไงก็ต้องได้ร้อยตัว trade เล่นตั้งเยอะทุกคนสองร้อยกว่าตัวมันมันต้องมีร้อยหลุดมาบ้างดิวะสัก ไอ ดี เงี้ยไม่มาเลยครับโคตรเศร้าเลยอ่ะนึกว่าจะต้องได้แล้วนะเก็บตัวไปเยอะมาก <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับผมมาจับกระป๋องกันดีกว่านะทุกคนก็เดี๋ยวท้ายคลิปน่าจะทำคลิปสอนจับไอ้นี่เหมือนเดิมนะผมก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะว่าจะได้ทำไหมถ้าตัวสุดท้ายเป็น Shiny ก็อดทำนะ <laughs> ขอ Shiny มาโชว์หน่อยสิช่องเราต้องตัวแรกใช่ไหมทำไมผมไม่กดท่าว่าผมลืมผมนึกว่าผม พี วี พี อยู่ <laughs> โอเคครับทุกคนสวยงามมากนะครับคนตีเยอะมากเลยผมพอดีหัวตีเขาจัดเป็นสองกลุ่มนะก็เลยชวนได้เยอะนะครับผมสิบคนเลยนะรอบนี้คือสบายมากนะ Shiny จงมาถ้ามันมามันจะมาตัวแรกนะฮะตามสไตล์ของช่องแล้ว Shiny Shiny จงมาเขียวอีทมาเลยนะใช้ใช้ไม่นี่ครับผมร้อยเท่าไหร่ครับหนึ่งสามเก้าหกครับผมโอ้โหก็ถือว่าสูงนะทุกคนนี่น่าจะประมาณสักแปดสิบกว่าเลยนะทุกคนนะตั้งสิบคนนะทุกคนน่าจะจับกันไม่เร็วขนาดนั้นมั้ง ไม่ได้โยนนานแล้ววงประมาณนี้หรือเปล่านะ โอเคแต่นี้น่าจะเล็กไปครับผมน่าจะขยายใหญ่กว่านี้ได้นะแต่โยนประมาณนั้นแหละทุกคนกลางจอสบายๆชิวๆนะเอ่อขอวงใหญ่กว่านี้หน่อยสิน่าจะประมาณนี้ โอเคฮะโคตร easy เลยแอนิเมชันมันก็อ่านไม่ยากนะครับผมตัวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนี่ดูที่แขนซ้ายมั้งครับแต่ว่ายังไม่เคยสังเกตขาเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยขาขวามันที่เราเห็นนะนะมันยกกลับไป ปุ๊บเนี่ยพอมันเริ่มยกกลับไปเราโยนไปได้เลยเห็นปะพอเขาลงมายกยกเนี่ยอ่านะครับผมสอนไว้ก่อนเผื่อท้ายคลิปเป็น shiny <laughs> คุยกันไปก่อนคร่าวๆนะครับผมมีคนพร้อมแล้วบ้าเอ้ยลูกเดียวติดพร้อมกันหมดแล้วผมต้องเปลี่ยนเป็นเอ่อบอดี้ทองนะครับผม ปั๊บไอ้ยังเอ็กอยู่นะครับ เออโอเคครับอยากกินเบอร์รี่ทองหรือเปล่า ติดแปลว่าอยากกินนะเนี่ยโอ้โหดื้ออยู่นะครับทุกคน โยนง่ายเนาะดูสบายมากเลยครับผม พอได้แล้วคนรอ โอเคติดแล้วฮะตัวนี้ดีไหม โอ้โห ยังไม่ถึงสามดาวเลยทุกคนไม่ถึงแปดสิบเลยฮะไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้เรามีดีๆคือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยสิมีดีๆบ้างไหมครับเนี่ย ซี พี เท่าเดิมเหรอ นั่นดีสุดละมั้งแปดสิบนะครับผม อืมไม่มีดีๆเลยครับ โอเครอตัวส่งไปสักครู่หนึ่งนะฮะชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนระหว่างรอก็อย่างที่เห็นนะทุกคนผมได้อัปเดตพวก Event พิเศษอะไรพวกนี้นะครับมันจะอยู่ในแถบชุมชนนะครับเข้าไปในหน้าของผมนะข้างบนมีแถบชุมชนผมจะอัปเดตอะไรพวกนี้ทางนั้นเพิ่มแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำแฟนเพจจริงจังนะฮะก็ส่วนมากแฟนเพจก็เอาไว้ตอบคำถามลูกค้าอะไรอย่างนี้นะผมติดต่องานเนาะนะครับแล้วก็ถ้าว่างก็จะเข้าไปตอบคนในแชทนะครับผมส่วนมากผมจะตอบคอมเมนต์ซะมากกว่านะแล้วก็อย่างที่บอกไปในคลิปของการอัปเดตข่าวทุกคนคือผมเนี่ยยังอัปเดตข่าวไม่หมดหรอกครับก็ถ้ามี Event อะไรแทรกมาก็จะอัพที่นั่นนะครับเอาตามนี้แล้วกันนะก็อย่าลืมไปดูกันนะครับในช่องชุมชนเนาะนะครับเข้าไปที่หน้าเรานะครับผมแล้วด้านบนนะจะมีคำว่าชุมชนนะฮะกดเข้าไปตรงนั้นนะก็จะเห็นบนโพสอะไรไปเยอะแยะนะฮะน่าจะได้ใช้ประโยชน์มากกว่าใน Facebook อะ <laughs> นะครับไม่ค่อยได้เข้าไปอัพเลยครับผม Facebook อย่างที่เห็นนะฮะโอเคผมจะต้องซื้อตั๋วเพิ่มนะเดี๋ยวตีบอสไปแล้วมันได้ลูกอมนะครับแล้วมันตั๋วไม่พอนะครับผมเดี๋ยวมันจะต้องทิ้งของนะโอเคจะได้ครบๆไปก่อนนะครับผมอ่ะรอตัวต่อไปสักครู่นึงครับ ทุกคนครับระหว่างรอก็เรียบร้อยครับผม ฝนตกหนักไปฮะ <laughs> คือข้างบนมันเป็นหลังคาแบบหลังคาเหล็กอะทุกคนเมทัลชีตอะแล้วไม่มีซับเสียงเลยทุกคนมันก็เลย ดังแบบนี้นะ ขออภัยด้วยนะครับผมควบคุมสภาพอากาศไม่ได้จริงๆนะ หายไปไหนคนนึงไม่รู้ทุกคนผ่านไปสิบห้านาทีแล้วเนี่ยที่มันใหญ่ครับผมแต่ว่าไม่ตอบอะทุกคนก็น่าจะไปต่อเลยนะฮะช่วงนี้ยาดองจะเกิดเยอะนะทุกคนฮะมีคนคอมเมนต์ในโพสต์ผมหรือในคลิปผมไม่รู้น่าจะในโพสต์นะบอกว่าไม่มีลูกอมเลยนะฮะ คือยาดองเนี่ยไม่มีลูกอมก็เวลาจับก็ใช้สับปะรดเอานะครับมันเกิดเยอะอยู่นะทุกคนแล้วก็เหมือนล่าสุดเขาจะมีไอ้นี่มาให้ใช่ไหมฮะของขวัญพิเศษมาให้ใช่ไหม item สำหรับ อี โว ทุกคนมงกุฎราชาป่ะครับในเกมเรียกอะไรนะเขาให้มาทุก ไอ ดี ไหมครับสำหรับคนหาไม่ได้เงี้ยเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จกิจกรรมไงเออเขาก็ค่อนข้างใส่ใจนะน่ารักดีนะคือจริงๆ item นี้มันก็หายากแล้วถ้าแบบบ้านเราไม่มีเสาอะทุกคนอะไรเงี้ยมันโอกาสจะได้ item อี โว มันก็น้อยนะฮะไม่ใช่ไม่ได้เลยนะมันน้อยครับผมถ้ามีเสามันยังไปหมุนได้บ้างไงเออเขาก็ใส่ใจนะเฮ้ย Event คนจะไม่ผ่านว่ะสงสัยจะไม่มี item โวกันอ่ะเอาของไปเอาไปโวกันเลยอะไรเงี้ย <laughs> เออผมก็เพิ่งเข้าไปรับเหมือนกันนะจริงๆก็โวเสร็จไปแล้วผมเสร็จ Event ไปแล้วนะอันนี้ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าเราเป็นคนที่เล่นมานานแล้วไงทุกคนแล้ว item เราก็มีอยู่แล้วลูกอมเราก็มีอยู่แล้วไงมันก็เลยไม่ติดอะไรนะครับแล้วไอ้ยาดองตัวใหม่อ่ะเราก็ยังไม่ได้คิดโวตอนนี้มันไม่ได้บังคับโวตอนนี้เออถ้ามันบังคับโวตอนนี้ภายในห้าวันนี้ก็จะยากแล้วทุกคนเพราะมันต้องทำ quest ในการเอ่อจับตัวธาตุพิษอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวนะเพื่อจะอีโวนะผมน่าจะสามสิบนะครับผมซึ่งมันก็ค่อนข้างยากอ่ะเวทกรรมมันจะคุย <laughs> ขอโทษครับหายไปสิบวิลืมกดลืมไปว่ามันเข้ามาแล้วเวลามันน้อยนะครับผมตั้งแต่มี gen ใหม่เข้ามาใช่ไหมผมตั้งแต่มี Mega Evo เข้ามานะก็เริ่มมีการทำ quest เพื่อ Evo นะฮะตัวแรกน่าจะเป็นนกต้นหอมนะครับที่เป็น gen แปดเนาะมาถึงตัวล่าสุดก็ยาดองเนาะยาดองก็ต้องเนี่ยอย่างที่บอกนะจับเดินเป็น buddy แล้วก็จับมอนนะครับผมเป็นการจับมอนธาตุพิษนะไวมากเลยทุกคนสบายใจมากเลยครับผมไม่ได้ดูเลเวลเลยนะว่าเลเวลในทีมเป็นยังไงบ้างนะแต่ว่ารอบนี้มีคนที่ตีประจำแค่สามคนครับผมอีกคนนึงขอ bye ก่อนนะฮะรอตัวใหม่นะผมแปลว่าเลจิไอ week หน้าก็น่าจะไม่มาแน่เลยเศร้าจังนะฮะโอเคครับผมไหนมาทำลายอาถรรพ์ช่องเราสินะฮะตัวที่สองใช้ดีมาก็ได้นะ <laughs> ใช้ดีจงมาใช้นี่จงมาเขียวอิดเลยใช้ใช้ไม่นี่อีกแล้วโอ้แล้วหนึ่งสามสี่ห้าต่ำกว่าเมื่อกี้ครับผมเออเราใช้นี้ไปเลยแล้วกันทุกคนมันไม่เก่งเท่าไหร่นะฮะใช้เบอร์รี่ทองไปเลยดีกว่านะ เออมันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะคือจริงๆที่น่าเล่นสุดผมว่าน่าจะเป็นเลจิล็อกนะทุกคนเลจิสองตัวนี้ผมว่าเฉยๆนะครับจริงๆมันก็เล่นได้หมดแล้วทุกคนเพราะมันมีท่า lock on แต่รู้สึกว่าถูกชะตากับเลจิล็อกที่สุดนะครับ เออสบายใจจริงๆโยนไม่เครียดเลยทุกคนครับ โอ้ติดแล้วครับผม easy มากนะครับ มาตัวต่อไปครับผมเฮ้ยผมลืมชุบแน่เลยอ่ะเอาเก่งก้ามาให้ผมทำไมวันนี้เอาเก่งก้ามาทำไมเก่งก้ายืนอึดอย่างเดียวเหรอก็ช่วงนี้ผมมีคลิปต่างๆหลายคลิปมากนะทุกคนยังไงฝากทุกคนดูกันด้วยนะครับผมรบกวนด้วยนะครับผมแฟนๆโปเกมอนโกทั้งหลายนะฮะเออก็ที่ผ่านมานะ พี เอส ไฟว์ รีวิว ทำอย่างนาน ทำสองอาทิตย์ได้นะรีวิว Returnal นะครับผมคนดูน่าเศร้าจริงๆ <laughs> ยอดวิวน่าเศร้าสุดๆนะฮะยังไงฝากไปด้วยนะครับผมกดตัวไอด้านบนเลยนะเดี๋ยวขึ้นให้นะครับผมก็ดูเสร็จก็อย่าลืมไปดูกันนะแล้วก็มีลิงก์เล่นของนะล่าสุดที่ออกไปเนาะ PlayStation ไฟนะใครยังไม่ดูอย่าลืมกดไปดูกันนะก็อันต่อไปก็จะมีลิงก์เล่นของ ซี อี ที่เป็น Resident Evil Village นะถ่ายไว้สักพักแล้วทุกคนแต่ยังไม่ได้ลงนะยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมในรายการต่างๆที่ช่องเราจะเพิ่มมานะครับยังไงรบกวนทุกคนด้วยนะครับ <laughs> เข้าใจเลยเข้ามาดูโปเกมอนกันเข้าใจนะแต่ว่าฝากรายการอื่นด้วยนะครับโคตรอ้อนแล้วเนี่ย <laughs> หลังจากพวกนี้นะผมเกมที่จะลงช่องต่อไปที่เป็น พี เอส ไฟว์ นะไลฟ์เสร็จนะทุกคน Biome สี่ถึงหกนะผม Returnal นะแล้วก็จะมีเกม Resident Evil นะฮะอันนี้จะเป็นคลิปนะผมเป็นรูปแบบการเล่นที่ผมอยากจะลองทำดูนะเข้าใจแหละว่าคนอื่นเขาคงทำมาเยอะแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ผมเล่น Resident Evil ตอนนี้ผมถือว่าช้ามากแล้วจริงๆซื้อมาตั้งแต่ Day one นะ <laughs> แต่ไม่มีเวลาเล่นเลยทุกคนอยากเล่นมากเลยเนี่ยเออช่องพี่เอกยังไม่ได้ไปดูเลยครับเพราะว่าถ้าผมจะเล่นเกมไหนเนี่ยผมจะไม่ดูชาวบ้านก่อนเลยทุกคนจะเงียบมากไม่โดน spoil ไม่อะไรนั้นนะฮะเออก็พยายามแบบเลื่อนผ่านอะเวลาเจอคน spoil นู่นนี่ก็ไม่ได้อ่านนะฮะคือผมเล่นเสร็จแล้วผมถึงจะมาดูอะก็เพื่อเสพในเรื่องที่ส่วนที่เราตกหล่นไปอย่างเงี้ยนะฮะแต่อันนี้คือแบบว่ายังไม่ได้ดูเลยจนพี่เขาเล่นอะไร Days Gone แล้วใช่ไหม Days Gone ผมเล่นไปแล้วไงผมก็เลยตามเสพ Days Gone เนี่ยนะตอนนี้นะ <laughs> เฮ้ยใช่นี่โอ้ยอุตส่าห์แบบทีเผลอ ไม่ได้ครับผมเอ่อนี่ตัวที่สามนะทุกคนเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะผมเป็นตัวสุดท้ายนะฮะโอ้โหติดเลยนี่ Shiny เกปะเนี่ยโอ้ยติดง่ายเหลือเกินนะครับตัวสุดท้ายเอาติดยากๆเลยนะเพื่อนเออไม่เอา Shiny ตัวสุดท้ายนะเออไม่เอานะเราจะถ่ายคลิป <laughs> ไม่ต้องมาใจดีกับเรามาทุกคนระหว่างรอตัวสุดท้ายนะฮะลืมชุบเลยทุกคนมาชุบกันก่อนนะฮะลืมเลยอะระหว่างรอตัวสุดท้ายนะครับผมมาปั๊บหมดแล้วนะฮะโอเคตัวสุดท้ายมาแล้วครับผมก็เดือนนี้นะทุกคนเดือนหกของทุกปีนะถ้าใครที่อยู่วงการเกมและติดตามข่าววงการเกมก็จะรู้นะว่ามันเป็นเดือนที่หนักมากๆสำหรับพวกเราแล้วคือเกมใหม่มันจะประดังเปิดตัวจะประดังแจ้งวันออกกันเดือนนี้นะผมทั้งงาน อี ที ใช่ไหมแล้วก็ Ubisoft Forward นะฮะแล้วก็อะไรต่างๆนะทุกคนมันมีข่าวเกมเยอะมากนะผมในเดือนนี้นะผมเตรียมเสพกันได้เลยนะ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญเลยทุกคนปีนี้ Nintendo ก็เข้าร่วม อี ที ด้วยนะครับแล้วก็ผมคาดหวังมากคือโปเกมอนภาคใหม่นะที่จะต่อจาก Sword and Shield อ่ะอาจจะเป็น Magic อาจจะเป็นกันหรืออะไรก็ได้นะที่เป็นภาคเหมือนภาคสามของ Sword and Shield นะปกติโปเกมอนมันชอบออกสามภาคใช่ปะล่ะ Gold Silver แล้วก็ออก Crystal ใช่ไหมมี Black and White แล้วออก Black and White สองเออนั้นแปลกอยู่ <laughs> ก็คิดว่าภาคใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยก็น่าจะมีอีกภาคหนึ่งที่เป็น gen เดียวกับ gen แปดนะผมนะน่าจะมีอีกภาคหนึ่งนะอาจจะมาหลังเอ่อ Arceus ปีหน้านะครับผมและที่สำคัญที่ผมรอเลยรอจริงจังเลยนะ อันนี้คือรอจริงจังเลยนะคือโปเกมอน Unite ครับผม นายตั้งแต่เดือนสองว่านายเงียบมากเลยอ่ะเรารอเล่นอยู่นะเว้ยคนรอเล่นก็รอไปดิตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยสักเดือนสี่น่าจะได้เล่นกันแล้วทุกคนยังเว้ยนี่รอมาเดือนหกแล้วฮะผมคาดหวังว่าจะได้ข่าวโปเกมอนยูไนใน Event นี้บ้างนะผมไวมากเลยขนาดแปดคนขอ Shiny หน่อยเอา Shiny มาลงปิดคลิปสิเอาถ้าเราใช้ Shiny ก็จะอดสอนทุกคนจับสินะแปลว่าโปเกมอนโกไม่อยากให้เราสอนจับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ Shiny ไหม <laughs> ไม่เป็นไรได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะจะได้สอนจับกันนะผมอย่างที่บอกนะทุกคนถ้าไม่ได้สอนจับเพราะมันได้ Shiny ก็ไปดูต้นคลิปนะต้นคลิปได้สอนและพูดไว้เยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าได้สอนจับก็มาเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะฮะมาดูกันใกล้ๆมาดูหน้าจอนู่นนี่นั่นกันนะครับฝนหยุดแล้วดีใจจังเลยเสียงมันจะได้เงียบลงบ้าง <laughs> ทำไมเอาผีมาให้ตลอดเลยเขาใช้ท่าต่อสู้เหรอตัวไฟผมก็ว่าผมมีเยอะนะแต่ดันเอาตัวที่ยืนนานๆมาแทนนะผม Shiny จงมา Shiny มาโชว์สิว่า ช่องของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ต้นคลิปเท่านั้น Shiny Shiny มาใช้ ใช้ใช้ไม่นี่ครับผมเท่าไหร่เนี่ยโอ้ไม่ดีด้วยครับผมมาสอนจับดีกว่าฮะ มาทุกคนนะเรามาสอนจับกันนะผมก็ตัวนี้นะผมอย่างที่บอกนะล็อกบอลมันประมาณประมาณเส้นเนี่ยเส้นบนแล้วกันนะมันอยู่ประมาณขอบนี้นิดนึงนะตรงที่เป็นรอยพับเห็นปะ โอ้ยมันตีถี่จังเลยทุกคน รอยพับอะฮะเนี่ยรอยพับ <laughs> เห็นปะที่มันเว้าเข้ามานะครับผมแล้วผมจะใช้เป็นสับปะรดนะผมอยากได้ลูกอมเพิ่มนะถ้าใครรีบอยากจับให้ติดเปอร์เซ็นต์เยอะหน่อยนะจะบอกชัวร์ก็ไม่ได้นะให้ใช้ราสเบอร์รี่เหมือนเดิมนะ golden raspberry นะผมล็อกบอลไปแล้วเนาะนะโอ้โหตีถี่เกินว่ะตัวนี้เกิดอะไรขึ้นวันนี้ตีทุกครั้งเลยทุกคนไม่หยุดตีเลยอ่ะ ดูดิ สังเกตขาขวานะทุกคนขาขวาที่เราเห็นเนี่ยกับมือด้านซ้ายนะมันจะกลับลงไปพร้อมกันเป๊ะเลยเห็นไหมฮะแต่สังเกตขาขวาเนี่ยง่ายกว่าทุกคนครับพอขาขวาเขาเริ่มยกกลับเราโยนบอลได้เลยครับผมควงบอลไปแล้วโยนไปเลยนะเห็นไหมฮะขาขวาเขาเริ่มยกกลับปุ๊บเราโยนไปได้เลยฮะจะไม่โดนสวนนะครับผมมันจะทันกันพอดีนะครับผม อ่าเอาใหม่นะฮะโยนประมาณกลางจอเองทุกคนครับใครดูไม่ทันอย่างที่บอกนะครับเปิด speed ต่ำๆนะแล้วก็ดูเอานะครับผม อ่านะปึ๊บโยนบอลไปเลยตอนเขายกกลับมานะทุกคนผมโยนประมาณนี้เองทุกคนโยนง่ายมากนะฮะควงบอลสักสองสามรอบแล้วก็โยนไปนะครับผม ตัวนี้โยนง่ายแอนิเมชันก็อ่านง่ายวงก็ใหญ่พอสมควรนะก็น่าจะโอ๊ย <laughs> มัวแต่พูดเนี่ยเวลาพูดผมโอ้ยอีบ้าเอ้ยเวลาโยนเดี๋ยวผมอาจจะเงียบนิดนึงนะเวลาโยนขอโทษจริงๆนะฮะมันไม่ได้จริงอะทุกคนบางทีแบบเหมือนแบบสมาธิมันไม่จดจ่อพอมันโยนไม่ถูกเวลาไม่ได้ดูอะไรเงี้ยผมเศร้าเลย นี่สอนจับนะต้องชัวร์หน่อยสิเออเขินเลย <laughs> อย่าเพิ่งติดโอเคนายอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งรีบนะตัวก็ไม่ดีอยู่กับเราก่อนนานๆนะครับ เอาใหม่นะทุกคน เห็นไหมอ่ะผมผมกลัวผมไม่ถนัดมันจะโยนไม่ได้ครับผมขากลับปุ๊บโยนไปเลยนะเห็นไหมฮะขาเริ่มยกปุ๊บโยนปั๊บนะฟงโฟกัสนิดนึงนะผมอันนี้เนี่ยผมมาชอบโลกทุกคนแบบว่าเฮ้ยเบอร์รี่ไปแล้วโยนเลยอะไรเงี้ยมันไม่ทันจริงๆครับแล้วมันก็จะทำให้วงเดินนะฮะ มันไม่คุ้มเลยนะทุกคนเรารออีกทีนึงก็ได้ให้เขาตีใหม่นะฮะยิ่งเป็นพวกนี้ด้วยก็ไม่ได้ปวดหัวเท่าไอ้พวกที่มันโยกซ้ายขวาเนาะ พวกนั้นปวดหัวมากทุกคน ชอบโยกไปอยู่ข้างจออะไรเงี้ย <laughs> กว่าจะได้โยนลูกนึงเสียเวลามากนะครับ ปุ๊บนี่ยังทันอยู่นึกว่าจะไม่ทันแล้วครับเมื่อกี้นะโยนช้าไปหน่อยครับผมแต่ก็ยังทันอยู่ก็โอเคนะฮะมึงติดดีมากหลุดมาบ่อยๆครับผมเดี๋ยวเหลือสักเจ็ดบอลเดี๋ยวผมจะเริ่มใช้เบอร์รี่ทองนะอย่างที่บอกนะผมก็อยากจะจับบอลให้ติดทุกตัวนะครับมันได้ เอ็กซ์ แอล Candy นะ นี่นะ easy ไหมฮะทุกคนน่าจะโยนได้ง่ายนะครับผมอันนี้จะได้สอนจับอยู่แต่ว่าเลจิไอน่าจะไม่ได้สอนทุกคนเพราะว่าเลจิไอมันมาวันสุดท้ายสุดท้ายแล้วปะเลจิไอมาวันพุธหน้าครับผม เกือบหลุดแล้วทุกคน อันนี้โลกนะทุกคนฮะ บอกตามตรงปลาเมื่อกี้โลกมากเลยนะฮะ โอ้ติดแล้วครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับจับเจ้าเลจิสติลรอบนี้นะก็สอนจับนู่นนี่นั่นนะก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ได้ตัวดีๆแถมไม่ได้ใช้ดีด้วย <laughs> เอานะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตรงนี้นะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะขอบคุณ supporter ทุกคนด้วยนะครับผมที่สนับสนุนช่องเรานะฮะและใครที่พอมีกำลังนะครับผมอยากสนับสนุนช่องเรานะครับกดปุ่มจอยนะหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะอันนี้ก็จะสมัครมาเป็นรายเดือนนะแล้วก็ support ช่องเราให้สามารถทำคอนเทนต์ต่างๆได้มากขึ้นนะลงคลิปได้ถี่ขึ้นนะครับผมจะได้ไม่ต้องตามกันนะพี่คลิปโปเกมอนล่ะพี่คลิปโปเกมอนนะฮะ <laughs> วันนี้ไปแล้วนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะสปอนเซอร์ต้นคลิปนะใครต้องการเติมเกมติดต่อไปได้เลยนะครับผมไปแล้วนะสวัสดี อย่าลืมซื้อสติกเกอร์ไลน์ ปลาฉลามของ SmartMonkey เองนะฮะ <laughs>